สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับรถ บี เอ็ม E สามหก นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ จะกดได้ก็ต้องไปจี้ใกล้ๆกระจกถึงจะทำงานนะครับ ทางร้านนะครับกำลังทำการติดตั้งกล่องรับสัญญาณนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ กดได้ไกลหลายสิบเมตรนะครับ ล็อก เปิดนะครับ กุญแจรีโมทเป็นแบบพับก้านกุญแจได้นะครับ กุญแจรีโมทเป็นแบบพับนะครับ จะใช้ก้านกุญแจก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ รีโมทของแท้คู่ตัวรถก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ บี เอ็ม นะครับ ต้องการติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ เจอปัญหารีโมทกดได้ไม่ไกลนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ